มาฮะ ก็เปิดไว้นะครับ ก็หลังจากที่เริ่มต้นคลิปนี้นะครับ คินซี่ก็ได้บอกนะครับ ว่าพวกสแต็กกำลังมีกองลำเลียงของพวกมันกำลังจะมาที่นี่ เราต้องไปหยุดยั้งมันนะฮะ มา เข้าภารกิจกันเลย แหมโอเคครับ ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมได้อยู่ผมในการร่วมเกมเกม Saints Row The Third ภาค Remaster นะครับ ในตอนที่สิบแล้วนะฮะ แหมซึ่งแน่นอนเราก็ใกล้จบแล้วนะฮะเหลืออีกสามตอน แม่ นี่เราไม่มีทางเลือกอื่นแล้วจริงๆเหรอ ไม่มีแล้ว อืม โดดลง โอ้โห ยิ่งกว่าหนังเจมส์บอนด์ <laughs> เจมส์บอนด์คนไม่ทำมากขนาดนี้ แม่นึกว่าทอมครูซมาเองนะฮะ โอ้โห มันทำได้อย่างไร ใส่ชุดนินจามาเลยนะฮะ รอบนี้ โคตรเข้า ฉันได้ยินเสียงปืนทางนี้ อ้าว ชิบหายวะ <laughs> ยิงเปิดตำแหน่งฮะ โอ้โห ศพก็ยังอยู่นี่ อืม พัง
Damn door's locked from the inside.
ให้ตายสิประตูมันล็อกไม่เปิดเลย เธออยู่ในห้องคลังอาวุธใช่ไหมล่ะ ลองหาอาวุธแถวๆนั้นดูสิ อืม ยิง
Well, Stag doesn't
มันน่าจะอยู่สักกล่องสองกล่อง ฮ้ย สแต็กนี่มันก็มีของเยอะเหมือนกันนะ
A little busy here.
มา
Well, this isn't opening it.
โอ้โห ไม่มีฮะ ลองหาต่อไป โอเคได้
Yeah?
Try to actually stay in the plane for once.
Oh, ha ha.
โอเคนะฮะ ตรงนี้มีอันนึง
This either.
ไม่มีเลย ดูต่อไป โอเค มันจะให้อาวุธไอ้เครื่องทุ่นแรงนะครับ ผมจำได้
Found this strange piece of tech.
ดูสิ อ่านี่สิ เจอวะฮะ
Might be able to blast through the door with it.
รู้สึกว่าฉันจะใช้ไอ้สิ่งนี้เปิดประตูได้วะนะ แม่ ไอ้อันนี้ ไอ้ปืนนี้ยิงคน damage เบานะครับ แต่ถ้าชาร์จเต็มร้อยตัวแตกเลยนะฮะ
So much for surprise.
แม่นี่เซอร์ไพรส์มากเลยนะ พยายามหาทางเข้าไปข้างในก็พอนะ ไปฮะ วิ่งกระโดดไม่สน <laughs> ไม่สน กูไม่สน กู speedrun เอาพระเจ้านี่เธอทำอะไรเนี่ย ฉันไม่รู้สิ รู้สึกว่าเราต้องใช้แผน B วะ เดี๋ยวก่อนนะ หมายความว่ายังไงของเธอเนี่ย มันไม่ได้นัดแผน D กันมาอยู่แล้วนะฮะ <laughs> นี่มันด้นสดนะครับท่านผู้ชม แม่ โอ้โหสี่สิบวิ กูไปอะ โอ้โห ทันไหมเนี่ย เอาด้านล่างมันตัน ไม่ เราโดนดักคุย ไม่นะ โอ้โห สามสิบวิ มันเริ่มเตือนนะฮะ เอาเอาติดกอง ติดกอง ป่าเอ้ย ที่นี่แม่งสั่นไปหมดแล้ว อืม โดด ไม่สนฮะ ไม่สน <laughs> ไปแล้ว นี่ฮะ ความเวอร์กำลังจะเริ่มต้นขึ้นในไม่ช้านะฮะ แม่ขึ้นรถถัง มาดูเขาทำนะฮะ เล็งสวยๆ ตูม ชีวิตจริงผมว่าด้านหลังน่าจะแหกหมดนะฮะ <laughs> แม่ โอ้พระเจ้า แม่เหมือนมันจะล้อล้อเลียนหนังเรื่องอะไรนะ ผมลืมแล้วที่มันขับรถถังร่อนลงมาแบบนี้นะฮะ ผมจำชื่อเรื่องไม่ได้นะครับ อ๋อ รู้สึกว่านี่ก็เป็นเวลาที่ดีนะ อืม มา โอ้โห มันเอารถถังลงมาล่อตามเรานะฮะ มึงก็ลงทุนเกิน อืม เรียบร้อย อุ้ย พลาด แม่ ได้อยู่ ได้อยู่ อืม ร่วง โอ้ มันยิงเลเซอร์ด้วย อืม เลเซอร์ก็ทำไม อืม อืม เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ นั่นมันเครื่องบินนี่นะ เอา เครื่องบินก็มาแล้วฮะท่านผู้ชม <laughs> แม่งเครื่องบินเจ็ตซะด้วย มันจะมาล่อเราให้ได้เลยอะ <laughs> อืม แม่ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกับฉันอีกกันเนี่ย บ้าเอ้ย แหม ไม่จบไม่สิ้นนะฮะ มันลงมาเรื่อยๆเลย อืม โดนแล้ว ให้ตายสิไอ้พวกบ้านี่แม่งมากันโคตรไว แทบจะไม่ได้ไปต่อเลยนะจังหวะนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อาร์ พี จี อืม นิ่มๆ นิ่มๆ แหมไม่มีทางจบง่ายๆนะ ดูทรงละ โอ้โห เครื่องบินเจ็ตอย่างเยอะเลย <laughs> แม่เจ้า มันคือ คือดูทรงแล้วมันกะจะให้เราแตกเลยนะฮะแบบนี้ อืม อุ้ย บ้าเอ้ย นี่มันขับบ้าอะไรของมันเนี่ย อืม เครื่องเราติดไฟฮะ ตูมไป แม่ <laughs> เอ้า มันขับเข้ามาชน โอ้โห ทราย ทราย แม่เจ้าด้านล่างนี่เห็นเป็นวิวเมืองเลยนะฮะ รู้สึกว่าฉันจะต้องเปลี่ยนเครื่องแล้วอะ มาได้ว่าออกไปจากที่นี่แล้ว โอ้โห นี่แล้วมันก็เปลี่ยนรถถังกลางอากาศด้วยฮะท่านผู้ชม แม่รู้สึกว่ารถถังคันนั้นจะว่างนะ มันไม่ว่างกว่าฮะ แต่ว่าจะเข้าไปแย่ง <laughs> อุ้ยชนชน มา ป้าเอ้ย อุ้ยยิงเยอะไม่ได้ด้วยนะฮะ ยิงเยอะ mission fail โอ้ยได้แล้ว คำถามคือไอ้คนที่นั่งในรถถังไปไหน <laughs> แม่มันมาตัวคนเดียวนะเฮ้ย ไปฮะ เข้าไปเลย วู้โอ้โห มีการถือป้ายประท้วงด้วย ตูม จบเลยฮะโอ้โหมีศพตรงหมุนมาด้วย ว้าย ดวงมาเป็นแบบ <laughs> โอ้โหแก๊สสีเขียว เกิดอะไรขึ้นเนี่ย รถถังก็ดันสตาร์ทไม่ติดด้วยนะฮะ <laughs> คนอะไรจะดวงดีแบบนี้แล้วซอมบี้ก็เกิดขึ้นมา โอ้โหดวงดีเกิน
Huh. Fuck my life.
โอ้ ยชีวิตฉันนี่มันแย่จริงๆเลย <laughs> รถถังสตาร์ทไม่ติดฮะ อ่าติดละ กะจะติดก็ติดมาแบบดื้อๆไปนะฮะ ติดมาแบบดื้อๆเรียบร้อยได้หมื่นเจ็ดนะฮะ ก็พอใช้ได้ไม่เยอะไม่น้อยจนเกินไปนะฮะ ดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่ แม่รอโหลดสักครู่นะฮะ มา เพ่งไปทำภารกิจกันต่อเลยดีกว่า ไวโอรี่สองมีไวโอล่าไวโอล่าสองอันนะฮะป้าไปทำลายซอมบี้ก่อนนะกันนะฮะ Attack to Zombie
Viola, thanks for...
ไวโอว่าคือขอบคุณที่อ่ะ แม่รู้สึกว่าฉันจะมาไม่สาย
Excuse me?
ใช่ไหมเอ้ยมีอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นคือมีผู้ชายคนหนึ่งต้องการขอความช่วยเหลือ
Hold it, what's going on? About...
ใครอ่ะทำไมเราต้องช่วยเขาด้วยอ่ะก็แค่เขาเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่มีอำนาจมาก ที่สุดในสตีลพอร์ต
Then we should just jump when he says?
อ่ะ แล้วฉันควรที่จะช่วยเขาไหมอ่ะก็คิดว่าควรที่จะช่วยนะเฮ้ยฉันควรที่จะเชื่อเธอไหมเนี่ยไวโอล่าเธอควรที่จะเชื่อฉันนะ
The explosions heard in the sky over.
ไป เราต้องไปช่วยคนคนหนึ่งนะครับที่ไวโอล่าบอกว่ามีอำนาจค่อนข้างที่จะโคตรเยอะในเมืองนี้เลยนะฮะ แม่ขับลอยไปหน่อยเมื่อกี้ เปิดเพลงเล็กน้อยๆมันคงไม่โดนลิขสิทธิ์หรอกมั้ง มาถึงแล้วนะฮะ เมื่อกี้เกือบชนคนไป <laughs> จวบ นี่
What are we waiting for?
แล้วเรารออะไรอยู่อ่ะ
We're not walking in there until you promise to play nice.
เราจะไม่เดินเข้าไปกันแน่ๆจนกว่าเธอจะเล่นตามบทอ่ะนะนี่จริงจัง
Are you serious?
ปะเนี่ย
Repeat after me.
ท่องไว้นะอย่ากวนตีนนายก
Don't fuck with the mayor.
Look, sweetie,
ฟังนะ ที่รักฉันจะกวน
I'll fuck with whoever I want to fuck with.
ตีนทุกคนที่กวนตีนฉันก่อน
I mean,
ฉันหมายว่าว่าแกเป็นใครกันนะเนี่ย โนเนียไป ไวล่า
Viola, is this the kid you were talking about?
นี่คือเด็กที่ เธอพูดถึงงั้นเหรอเอ้ยเดี๋ยวนะนี่มัน
Burt fucking Reynolds?
ไรโน่เหรอ
Could keep this town running.
อ๋อก็ใช่น่ะสิคิดว่าใครดูแลเมืองนี้วะก็ฉัน ไงเฮ้ยฉันน่ะชอบจริงเลย
I love my constituents.
เออท่านครับคือผมเป็นแฟนคลับตัวยงท่านเลยฮะขอโทษนะ
Sir, I am a huge fan.
ไวอาบอกว่าเซนคือ
Viola says the Saints have a new game in town.
แก๊งใหม่ในเมืองนี้
If that's the case, I want in.
และฉันต้องการให้นายช่วยฉัน
Uh,
เอ่อ ครับว่าท่านต้องการให้ผม
yeah, great.
ช่วยอะไรอ่ะ
What do you need? I got a zombie problem that I want.
ฉันมีพวกซอมบี้นะ เอ้ยเดี๋ยวปัญหาอะไรนะ
Wait, a what problem?
เฮ้ยซอมบี้ไง
Zombies.
หมายถึงคนที่ติดเชื้อทางสมองอะไรแบบนี้เหรอ
You mean metaphorically, telepathy-obsessed media-drugged masses, yes?
This ain't Los Angeles.
นี่ไม่ใช่ลอสแอ งเจลิสนะ
I'll tell you about it later.
ช่างมันเถอะนะ
You knew about this?
นี่เธอรู้ อยู่แล้วใช่ไหมเนี่ย
So what do you say, kid?
แล้วจะทำงานไหมไอ้หนุ่ม การเคลียร์ปัญหาเป็นงานของเราอยู่แล้วฮะผม
Undead cleanup ain't exactly in our wheelhouse, but
ทำแน่นอน
hey, we'll give it a whirl. Aren't you worried about pissing off Stag?
และ อีกอย่างผมคิดว่าสแต็กน่าจะมาขัด ขวางผมนะฮะ
You're acting like I never had to outsmart a paramilitary organization before.
คิดว่าฉันคุมพวกเขาไม่ได้หรือไงเฮ้อเอาไปว่าโทรหาฉันนะเมื่องาน จบแล้ว
Call me when it's done.
งานสั้นๆนะครับเมื่อกี้ตัวละครเรามันถามนะครับว่าแบบเออกลัวสแต็กเข้ามาจุ้งจ้างนะฮะแล้วไว โน่ก็ไปโชว์ความเหนือโอ้พระเจ้านั่นเขาตัวจริง
Oh my god, this guy is fucking awesome.
Stop being a fanboy.
เฮ้ยเพิ่งทำตัวเป็นติ่งได้แล้วนะ ก็เลยบอกว่าเรโนก็เลยโชว์ความโหดไปนิดนึงนะครับว่าเอ้ยกูเป็นนายกเว้ยนะกูมี อำนาจประมาณนี้
Maybe I should have thought this through.
เอาอะ
It's too late now. You don't back out after agreeing to something with the mayor.
มา เราต้องขอ สรุปง่ายๆสั้นๆเลยนะครับว่า ภารกิจนี้เราต้องมาช่วย
You're right.
นายกเรโน
Can't let Bert down.
นะครับ และนายกเรโนคือแบบเขามีปัญหาเรื่องซอมบี้เราก็ต้องมา ช่วยแบบกำจัด
What's the plan here?
ซอมบี้นะฮะ
Simple enough. Put on gas masks, find the chemicals, neutralize them, and kill anyone in our way, alive or dead.
แล้วแผนเรา เป็นไงอ่ะ ง่ายๆก็ แค่เราจะเดิน เข้าไปใส่หน้ากากกันแก๊สแล้วก็ จัดการพวกศพเดินได้แค่นั้น
But for killing zombies,
น่ะเพราะมันเป็น
what's the plan for that?
I'm not picky, as long as they stop moving.
ซอมบี้นะแล้วแผนว่าไงอ่ะ ก็มีอะไรมากหรอกเราก็แค่หยุดทำให้พวกมันหยุดเดินเดินอ่ะนะก็คือง่ายๆครับฆ่าแม่งให้หมดแล้วเนี่ยที่เป็นตัวหลักมันจะสื่อ <laughs> มาเราใกล้ถึงโซนซอมบี้แล้วนะฮะอ่ะถึงแล้วฉันได้ข่าวมาจากพวกสแต็กว่ามันมีตู้คอนเทนเนอร์ของพวกสแต็กอยู่สามตู้ที่ปล่อยไวรัสออกมาทางอากาศและมันก็ต้องถูกทำลายด้วยน้ำจัดการได้ไหม
Mayor Reynolds, Stag gave me just the tool I need.
ผมว่าผม จัดการได้อยู่แล้ว ครับเดี๋ยวผมจะลองหาอุปกรณ์พวกสแต็กใช้ดูแถวๆนี้อ่ามา part นี้น่าจะไม่ยาวเท่าไหร่นะครับเพราะว่าภารกิจมันไม่มีอะไรมากนะครับก็แค่กำจัดแบบมันจะเป็นตู้คอนเทนเนอร์ที่ปล่อยแบบสารพิษทางอากาศก็คือไอ้ตู้ด้านหน้าเราเนี่ยฮะแหมซึ่งมันก็ทำให้เกิดซอมบี้นะ <laughs> แต่จริงๆฝีมือมันก็เกิดขึ้นเพราะเรานี่แหละ <laughs> แม่ดูได้จากตอนต้นเลยนะฮะแม่ <laughs> ไปพังเครื่องบินเขาแล้วแม่งก็เกิดซอมบี้ขึ้นมาเลยนะฮะเจ๋งจริงเลยตัวละครเราแม่งสร้างปัญหาจ้าดนะฮะไป
These things must be heavy.
ปุ้ง ให้ตายสิไอ้นี่แม่งดูท่าจะหนักนะ
That was easy enough.
โอเคได้มาหนึ่งอันไวโอล่าช่วยฉันด้วยพวกมันอยู่ทุกที่เลยโอเครอแป๊บเดี๋ยวกำลังไปไปฮะไปช่วยไวโอล่ากันอืมไวโอล่าอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหโอ้โหเยอะเยอะครับท่านผู้ชม <laughs> แม่จริงอัดตัวเองแบบนี้เอาดีกว่านะฮะ อาร์ พี จี ใช้ใช้ดีก็จริงแต่แบบมันยังไงอะฮะ <laughs> ถ้ายิงโดนแบบโดนไอ้ถังเขียวๆเมื่อกี้ mission fail เลยนะฮะแล้วผมก็ไม่อยากจะ fail ด้วยเพราะแบบมัน checkpoint ไกลมากเลยนะฮะท่านผู้ชมแม่ checkpoint ทีนี่คือแบบให้กูเล่นใหม่เหอะจริงๆให้กูเล่นใหม่เถอะ <laughs> ตูมตูมอยู่ไหนอีกโอเคน่าจะหมดแล้วนะฮะไปผมใส่ชุดนินจามาตอนแรกนะครับ mission นี้มันเลยให้ผมแบบแต่งตัวแบบนี้นะฮะ <laughs> แม่แต่งตัวโคตรแบบ <laughs> ให้ตายสิฉันจัดการตรงนี้สถานการณ์ดูจะแย่นะพาฉันไปที่นี่ทีช่วยฉันออกไปทีประมาณนี้นะฮะอืมล่วงหมดยังหมดแล้วอะดูทรงไม่น่าเหลือไปโดดไปทำหน้าที่เราต่อนะฮะ โอ้โห แต่เอาจริงๆนะฮะผมรู้สึกว่าตอนที่แบบ ผม
Can you even kill something that's dead?
เล่นรอบเนี้ย คิดยังไงกับไอ้พวกคนตายพวกนี้ว่าจะฆ่าหมดไหมเฮ้ยอย่าคิดมากนะพวกเขาก็เป็นแค่คนตายแล้วอ่ะเฮ้ยต้องเป็นการเสียสละใช่ไหมเนี่ย อืมลอยลอยลอย ไปฮะเหลืออีกสองเครื่อง
It's unbelievable.
ให้ตายสิฉันแทบไม่อยากจะเชื่อเลย
No,
นี่มันบ้าไปเนี่ยไม่ดูไอ้ซอมบี้ตัวนั้นดิมันใหญ่เกินไปแล้วนะมันก็น่าจะฆ่าเราได้แบบสบายสบายเลยอ่ะ น่าจะหมายถึงไอ้ตัวบูทตัวนี้นะฮะมา Desert Eagle ที่หัวแป๊บเดียวแตก <laughs> ลอยลอยลอย Desert โคตรแรงอ่ะโอ้ยเชี่ยฉันโคตรซวยเว้ย แม่
Politics. Besides, he wasn't about to go up against Mayor Reynolds.
First smart movie made.
ที่ผมเงียบไปเมื่อกี้ไม่ใช่อะไรนะฮะ <laughs> คือแบบ เมื่<laughs> อกี้ผม stun ไปแป๊บหนึ่งนะฮะคือแบบ ตอนนี้ผมเริ่มเบลอแล้วนะฮะ ตีหนึ่งกว่าแล้ว <laughs> เมื่อกี้พูดแบบยอมรับตรงๆเลยว่าแบบสตันไปแล้วนะฮะอืมซอมบี้เยอะเหลือเกิน แม่ อืม ไป ลอย โอ้ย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 อย่าให้มันกัดอย่าให้มันกัดถ้ามันกัดเราได้มันเสียเวลานะฮะ ไปว่าคุ้มกันหน่อย บ้าจริง มีก็เหมือนไม่มีนะฮะ บอทมีให้ช่วยก็เหมือนไม่มี เออ ฉันรู้สึกหายใจไม่ค่อยออกให้ตายสิขอเช็คป่ะนะบ้าเอ้ยหน้ากากของฉันมันพังอ่ะรู้สึกว่าเราจะต้องหาซ่อมหามันมีร้านซ่อมรถอยู่ใกล้เนี่ยเราคงจะต้องซ่อมมันอ่ะโอเคมันก็เป็นไอเดียที่ดีนะไปกันเถอะ คือง่ายๆนะครับว่าหน้ากากของไวโอล่ามันพังนะฮะแล้วไวโอล่าก็บอกตรงนี้มีร้านซ่อมรถอยู่เดี๋ยวเราจะลองหาอุปกรณ์มาซ่อมหน้ากากดูนะฮะไอประมาณนี้นะครับ แหม่ซับมันขึ้นไวผมคิดคำไม่ทันใจเย็นนะ <laughs> แม่คิดคำไม่ทันจริงครับท่านผู้ชมยอมรับเลย บางคำถ้าเห็นคำไหนผมเงียบแล้วไม่แปลก็ไม่ต้องคิดยากนะครับแม่ <laughs> คิดคำไม่ทันจริงๆท่านผู้ชมมันต่อแบบปฏิปต่อไม่ทันน่ะ <laughs> ว่าแต่ว่า mission นี้เราคงต้องใส่กางเกงในตัวเดียวไปยาวนะฮะดูทรงละโอ้ยลอย โอเคดีอยู่ อุ้ยมาเยอะเพื่อนมาเยอะอะ ให้ตายสิรู้สึกว่าฉันต้องการเวลาอีกสักหน่อยอ่ะโอเคโอเคเธอซ่อมหน้ากากของเธอไปประมาณนี้นะฮะ อืม อาร์ พี จี ใช้คุ้มจัด แม่ทั้งเกมมีแต่ อาร์ พี จี ฮะ <laughs> จริงๆนะ อาร์ พี จี เออช่วยไวกว่านี้หน่อยได้ไหม รอแป๊บ อ๋อเร็วกว่านี้ มาฮะยี่สิบกว่าวิตอนนี้หน้าเราก็เริ่มเป็นรอยๆไว้นะฮะหน้ากากมันเสีย <laughs> ไปเอาของมือสองสแต็กมาใช้
This isn't right.
เฮ้ยฉันบอกว่าจะได้นะ เร็วเข้าเราต้องเร็วกว่านี้ อีกเก้าวิฮะ Protect Viola นี่ สาม สอง หนึ่ง ฉันทำได้ละ เยี่ยม ฉัน fix มาได้ละอ๋อเยี่ยมเขายังชั่ว แหมซ่อมได้แล้วนะฮะ ไป ไปทำ mission มาต่อดีกว่านะครับ จะจบละ เออเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ยอมรับตรงๆเลยนะครับว่า mission นี้นี่คือแบบเหมือนจะเล่นง่ายแต่แบบจะพูดยังไงอะฮะ ผมยิงยาวแบบอัดยาวเกินไปอะ ให้ตายสิ ฉันรู้สึกว่าฉันอยากออกไปที่นี่ไวที่สุดว่าเอ้ย ชิบหาย ไอ้ มันล็อกเองเออโอ้เมื่อกี้ผมลั่น โอ้ผมพลาด มานะฮะ เมื่อกี้ โอ้โหหลอน อาร์ พี จี ไป คือผมจะยิงซอมบี้ด้านหน้าเว้ย แต่แบบ อาร์ พี จี มันจะล็อกเป้าให้เองอ่ะท่านผู้ชม get ไหม บอกฉันทีซิว่านายไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม ไม่มีครับท่าน ดี ฉันอยากจะให้นายรู้ไว้ว่าถ้าสมมตินายมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นที่เมืองสตีลพอร์ตแล้วก็นายสามารถเรียกหน่วยสวาทของฉันไปช่วยได้ทุกที่เลยนะ แล้วก็ไม่ว่าอะไรที่นายต้องการนายก็สามารถบอกฉันได้นะ ขอบคุณมากครับท่าน เอาเป็นว่าถ้างานเสร็จเมื่อไหร่ผมจะบอกนะ นี่เราได้ back แล้วนะฮะ แม่นายกเวโนมาช่วยเราแล้วนะครับ ก็ได้ back เลยนะฮะ ฉันคิดว่าไวรัสพวกนี้มันน่าจะเป็นกองกำลังของเราได้นะ แม่นายอย่าทำลายมันเลยนะเพื่อน
Making a shitty problem
ฉันก็ไม่รู้นะฉันไม่ค่อยอยากจะใช้ประโยชน์จากไอ้พวกนี้เท่าไหร่ คือฉันอยากจะคิดว่าพวกเราน่าจะสร้างซอมบี้ขึ้นมาเองได้นะ แล้วก็เอามาใช้จัดการศัตรูของเราอ่ะ เออ มันก็เป็นความคิดที่โคตรเจ๋งดีนะ ง่ายๆนะครับโอเวกมันก็จะโทรมาบอกเรานะครับ ว่าเราสามารถใช้แบบเนี่ยใช้แบบไวรัสเนี่ยเอามาสกัดเป็นพวกเชื้อซอมบี้ไปใช้เองเอาไว้จัดการศัตรูของเราเองได้อะไรแบบนี้นะฮะ แต่ถ้าสมมุติเราเลือก choice ของโอเวกนะฮะ choice ที่แบบท่านนายกเวโนพูดเมื่อกี้มันก็จะเราก็จะไม่ได้นะครับ เราก็จะไม่ได้หน่วยสวาทนะฮะ ซึ่งแน่นอนผมเอาหน่วยสวาทดีกว่านะครับ คือหน่วยสวาทใช้ปืนใช้โล่นะฮะ แต่ว่าแบบซอมบี้มันเป็นแบบเดินเอ๋อๆแบบเนี้ยแล้วมันแบบยังไงอะฮะ มันลุมอย่างเดียวอะแล้วถ้าลุมไม่ได้คือมันก็กระจอกมากอะมันโดนปืนไม่กี่นัดก็ตายอะท่านผู้ชม ผมเลยมองว่าไม่คุ้มนะฮะ ไป ผมเอาไปพังเลยดีกว่านะฮะ เดนจรัสด้านหลัง มีค่าแบบคาร์บอนหล่นเต็มเลยนะฮะ เดี๋ยวนี้น่าจะไปไหนเนี่ย เกาะไว้ <laughs> ไวว่าบอกกูไม่ได้เตรียมตัวเลย ไซวัส โอ้โห หัวแตก ถ้าผู้นำรายงานฉันมาทีซิว่ามันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย คือมันมีปัญหาเล็กน้อยนะครับ ปัญหาเล็กน้อยอย่างนั้นเหรอ คือฉันจะไม่ทนกับปัญหาเล็กน้อยของนายอีกแล้วนะ ฉันต้องการข้อสรุป คุณอยากได้ข้อสรุปใช่ไหม คือตอนนี้ผมกำลังซวยอยู่ไง ให้ตายสินี่มันเกินมาตรการความปลอดภัยไปแล้วนะ นี่มันหลุดการควบคุมเกินไปวะ ฉันจะไปที่สตีลพอร์ตเดี๋ยวนี้แหละ เฮ้ย ซอมบี้และโมนิก้าฮิวเหรอ แม่งเอ้ยจะมีอะไรเชี่ยไปกว่านี้อีกเนี่ย เรียบร้อยนะฮะ ไซรัสปวดหัวหนักเลย <laughs> ศึกสองทางนะฮะไซรัสกู แม่กุมกำมับเลยทีเดียวนะฮะ คือแบบโมนิก้าฮิวกำลังจะมาที่เมืองแล้วก็แถมยังมีปัญหากับซอมบี้อีก โอเคครับสัมภาษณ์นี้ผมนะครับโอเคต้องขอตัดจบเพียงแค่นี้ผมไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับ part นี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย